รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ที วี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเสนอ ซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก กับการกลับมาอีกครั้งของเวทีประลองไอเดียระดับประเทศ ที่เปิดโอกาสให้เด็กไทยได้นำเสนอไอเดียสุดสร้างสรรค์ กับผลงานที่ทำให้ทุกคนอึ้ง
ถุงมือซูเปอร์คลีนค่ะ
ถังผลิตอากาศในน้ำแบบไม่มีวันหมด
ประโยชน์ของมันก็คือช่วยให้คนที่พูดไม่เพราะใช้คำพูดที่เพราะค่ะ
ฟังแล้วต้องทึ่ง
รองเท้าช่วยปลูกข้าวค่ะ เมื่อเราเหยียบต้นกล้าต้นข้าวก็จะออกมาทางนี้ค่ะ
หรือไอเดียสุดฮา
นี่คือเครื่องเปลี่ยนรสชาติของผมครับ ถ้าใครไม่ชอบทานผัก ทีหลังก็อย่ามาซื้อเครื่องนี้
ก็ถูกของเพชรครับ
และในปีนี้ไอเดียกว่า หนึ่งหมื่น ผลงานได้ถูกคัดเลือกให้เหลือเพียง เจ็ดสิบ ผลงานที่จะได้นำเสนอต่อหน้าคณะกรรมการบนเวที ท่านแรกดรชิดเหล่าวัฒนา นักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างฝันให้เป็นจริง
โอ้หลักการเหตุผลดีมากเหมือนผมตอนเด็กๆ
พี่รถเมย์คนึงนิดนางเอกสาวสวยมากความคิดสร้างสรรค์
บอกเลยว่าไอเดียนี้เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากๆค่ะ ให้ไปเลย
พี่บอยสินเจริญหนุ่มอารมณ์ดีมากอารมณ์ขัน
แบบนี้เลยที่รออยู่
โอ้
และถ้าหากกรรมการกดครบสามโหวตไอเดียนั้นจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไป
สิ่งนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยในโลกนี้
ได้เวลาไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจน้องๆกันแล้วครับกับซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ นี่คือเวทีประกวดจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็กไทยครับ รางวัลโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก เวทีนี้ไม่คาดหวังว่าสิ่งที่เด็กๆคิดจะต้องทำได้วันนี้หรือเดี๋ยวนี้นะครับ เราสามารถรอคอยให้จินตนาการเติบโตไปพร้อมกับเด็กๆได้ครับ รายการของเรามีเด็กส่งเข้าร่วมประกวดจินตนาการหลายหมื่นคนครับ มีตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆป หนึ่ง ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าจินตนาการของเขาไม่เล็กเลยครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ
แหมน้องๆปหนึ่งของเราคึกคักกันน่าดูพกกำลังใจกันมาเต็มเปี่ยม อย่างน้องไทนี่ครับก็เช่นกันบอกได้เลยว่ามาให้กำลังใจกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
พ่อกับแม่กับปู่กับย่า
มาให้กำลังใจหลานครับ
หลานมาประกวดโครงการอะไรครับอากง
โอ้ ผมก็ไม่รู้พ่อผมก็ไม่ได้บอกผม
มานำเสนอค่ะเครื่องลบเอกสารลดโลกร้อนค่ะอยากให้โลกอยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ
สมัยผมปหนึ่งมันยังทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่เล่นหมากเก็บอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ปหนึ่งมันพัฒนาไปไกลแล้วครับ
ก็คิดว่าอยากให้น้องเขาทำเต็มที่ผลแพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่งคิดว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่น้องเขาได้จากครั้งนี้มากที่สุดครับผม
เจ้าของจินตนาการที่มีอายุน้อยที่สุดยังไม่ครบหกปีครับน้องไทนี่จากไทยอุดมศึกษา เย้ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะสิ่งประดิษฐ์นี้มีชื่อว่าเครื่องลบเอกสารลดโลกร้อนสาเหตุที่คิดปิดขึ้นมาเพราะจะไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำกระดาษเยอะและช่วยคุณแม่เปลี่ยนเงินซื้อกระดาษด้วยนะคะวิธีทำก็คือนำเอกสารที่ไม่ใช้แล้วแต่เราไม่ทิ้งนะคะเราใส่ลงไปในเครื่องพอกดปุ่มปุ๊บมันก็จะมีน้ำยาลบลบคำเสร็จแล้วกระดาษที่ไม่ใช้แล้วก็จะออกมาขาวเหมือนใหม่เลยค่ะแล้วเราก็นำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวทีนี้สมมุติว่ากระดาษยับยับเนี่ยพอผ่านเครื่องนี้มาเนี่ย ตัวภาพจะหายแล้วกระดาษจะหายยับไหม
หายค่ะ
อ๋อหายยับเป็นกระดาษใหม่เลยนอกจากลบแล้วทำให้ใหม่เลยครับ
ใหม่ด้วยกลายเป็นกระดาษใหม่
หนูหนูใช้น้ำยาลบใช่ไหมมีน้ำยาแล้ว
มีน้ำยา
ค่าน้ำยาค่ากระดาษไหนแพงกันจ๊ะ
น้ำยาแบบน้ำยา liquid paper
อาจารย์อาจารย์รู้จัก liquid paper เปล่า ลบความผิด ลบความผิดเออแพงไหมลูก
เอิ่มก็สักประมาณยี่สิบบาทอะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบลบได้ทุกอย่างเลยไหมคะน้องไท
ลบได้อะไรทุกอย่างลูก
ลบได้ทุกอย่าง
ลบได้ทุกอย่างครับทุกอย่าง
สิ่งที่น้องเขาคิดเนี่ยมันไม่เกินอายุเป็นไอเดียที่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับน้องไทนี่เหมาะกับเด็กห้าขวบแบบนี้ ให้ก่อนเลยตัวเล็ก
เลย ดีใจไหมดีใจไหมขอบคุณนะครับ
ยี่สิบลูก
ยี่สิบบาทเดี๋ยวต้องเอาตังค์ให้พี่บอยนะลูกนะเพราะพี่ให้หนึ่งโหวตเข้าใจใช่ไหมคะหนึ่งโหวตหนูเสียยี่สิบบาทตกลงไหมคะ ตกลงยี่สิบบาท
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องลดโลกร้อนเนี่ยโหถ้าเด็กขนาดเด็กปหนึ่งยังไม่ทันหกขวบเขาคิดได้เชื่อแน่ๆว่าในอนาคตข้างหน้าเขาต้องแบบ เป็นคนที่รักโลกอ่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรดีๆได้มากกว่านี้อีกแน่ๆจัดไปค่ะ
สองโหวตจากพี่รถเมย์ครับ ขอบคุณค่ะพี่รถเมย์อีกยี่สิบบาทเป็นสี่สิบ
สี่สิบแล้วลูกนะ
ตกลงไหมคะสี่สิบบาทนะเอาที่หนูหรือเอาที่คุณแม่คะ
เอาที่คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ ฉลาดด้วยคุณแม่
ดีค่ะ
อาจารย์ชิดกดดันนะกดดันนะไปสองโหวตแล้ว
คุณคุณลูกให้อาจารย์ถามไหม
อืมก็ คงอาจจะได้นะคะ
หนูอยากให้ถามง่ายๆหรือถามยากๆง่ายๆถามได้แต่อย่ายากครับอาจารย์ครับ
ๆ ง่าย
ที่ที่คุณหนูคนเก่งบอกว่ามันลด โลกร้อนเนี่ย หนูต้องรู้ทำไมว่าทำไมทำเครื่องหนูแล้วเนี่ยมันช่วยลดโลกร้อนได้
ทำไมถึงโลกไม่ร้อนลูกใช้เครื่องนี้
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำอะไร
ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอดผมบอกตรงนั้นเมื่อกี้ผมกลัวว่า อาจารย์ชิดจะกระโดดแล้วหัวปังลงไป ลงไปอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหเสียงมันใช่เลยอ่ะ
ใช่แน่นอน
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคือน้องผมยังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะไทนี่ขาหนูได้สามโหวตนะลูกตามปกติแล้วคนที่ได้สามโหวตเขาจะดีใจมาก
พี่ดีใจ
ดีใจค่ะ
ดีใจ
คือ
อันนี้เต็มที่แล้ว
พี่บอยเราทำไงให้น้องดีใจกว่านี้ได้ฮะ
อืม พี่ซุป บอกน้องว่าไม่ต้องเสียตังค์เลย
ไม่ต้องเสียโอเคไทนี่ขาเมื่อกี้นี่สี่สิบบาทเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสีย
หนูเข้ารอบด้วยฝีมือหนูเลยค่ะหนูไม่ต้องเสียตังค์คุณแม่ไม่ต้องเสียตังค์หนูดีใจกว่านี้นะคะ
เย้ รู้สึกดีใจอะค่ะเพราะว่าหนูได้สามคะแนนค่ะเย้เย้ ทุกคนก็ดีใจสุดๆนึกว่าหนูจะทำไม่ได้
โอเคเอาไปเถอะไปเนี่ย ไปไปอาม่า ไปไปแบบนี้เลย
สิ่งประดิษฐ์ของหนูมีชื่อว่าเครื่องสร้างรอยยิ้มค่ะก็เลือกเลเวลรอยยิ้มที่เขาอยากได้ เสร็จแล้วตัวสแกนหรือที่ยิงนะคะก็จะสแกนรวบรวมประสบการณ์ที่ดีของเขาในอดีตแล้วตัวยิงนะคะก็จะยิงรอยยิ้มขึ้นมาค่ะ
คือบางครั้งยิ้มก็ไม่ได้หมายความว่ามีความสุขความสัมพันธ์ระหว่างยิ้มกับสุข ไม่ค่อย เป็นคู่เดียวนะ
สิ่งที่น้องเอ็มอธิบายเอ๊ะมันจะทำยังไงอยู่ดีๆคนเรามันจะยิ้มได้ยังไง น้องเอ็มอาจจะต้องไปพัฒนาอีกนิดนึงน่าจะเข้าใจได้ดีกว่านี้
ว่าวกับร่มแสนสวยค่ะถ้าหนูมีสองสิ่งนี้ก็จะทำให้หนูรู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าหรือวันนี้มันจะร้อนค่ะปล่อยว่าวขึ้นไปบนฟ้าค่ะถ้ามันมีเมฆฝนมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะกางร่มค่ะถ้าแสงอาทิตย์มาทางนี้แล้วมันร้อนมากเกินไปมันก็จะมีเสียงค่ะ
แล้วถ้ามันไม่มีเสียงอะ
ถ้ามันไม่มีเสียงแสดงว่ามันเสียค่ะ
พี่ให้ได้ไหมเพราะตอบคำถามข้อนี้ดีมากเลยอะ
ทั้งว่าวกับร่มนี่ทำงานประสานกันไหมครับ
แยกกันค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ได้สามโหวตครับมาน้องเพอร์นี่ครับ โอ้โหเข้ารอบครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดพบกับเครื่องวัดระดับความเพ้อเจ้อ
เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ยอดเยี่ยมสุดยอดจินตนาการใช่ไหม
ค่ะ
เพอเจอไหม
เพอเจอค่ะ
ยังไม่ทันได้ส่งสัญญาณเลยเลย
ความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกัน